อะไรออม
เบี้ยว เบี้ยว
เป็นเหี้ย
นี่นี่กูรวยกูมีตังค์
ใครให้
อืมกูกูกูได้ทุน
ทุนแหละ
ทุนอะไรไม่รู้
ขอมั่ง
บ้าบ้าวะจะเอาไว้ไปโรงเรียน
พ่อก็มีอะ
แม่สวยแม่สวยแม่สวย
เลี้ยงขนมมั่งกูเลี้ยงมึงบ่อยแล้ว
แม่สวยงั้นกูขอกล่องนี้กูให้มึงสิบบาท
คุ้มตายเลยเชี่ย
ให้ยี่สิบบาทอะ
ห้าสิบ ขาดตัวห้าสิบขาดตัว
อีอ้วนงั้นกูให้มึงยี่สิบมึงทอนมาให้กู เอา เอาไป
ไม่พอดิพี่มีหกสิบ ถ้างั้นเอามาสี่
มึงก็หาของของมาให้กูอีกสี่ตัว อีกสองตัว ขอได้อีลาบูบู
อืม อืม อืม
เอามาให้กูอีกสองตัว
มันมีอีกสองตัวไปไหนวะ ที่มันอยู่ด้วยกันอะมันเป็นโดเรมอนอะ
แผ่นแผ่นนะ
เออเนี่ย ครบ
ขอสามตัว แค่ใจฉัน เธอหันมีแค่ เหรียญหรือแบงค์อะ
แบงค์ห้าสิบเกาเหรียญสิบ
ฉัน ฉัน เบี้ยมีแบงค์ร้อยแล้วว่ะ เบี้ย หกสิบ กูมีตังค์อยู่หกสิบ
ออมดูนี่เปล่า
คุณมี ฮะ ดูเลย ดู กระตู ดู
ไปเอาโทรศัพท์มา
มองไปเธอลืมไปแต่ใจฉัน
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลยสักบาทไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์
ร้องไห้ทำไม
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เหรอไม่มี ตังค์ ไม่มีตังค์
ตายโหง
ไม่มีตังค์
ไปไปหาเงินร้องไห้
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลยบาทไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลย